สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ครับผมมื้อนี้ครับจะโทรหาพี่ต่ายอ.ลับแลครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม เลขล็อกวงในครับ เลขล็อกวงในเคยเข่า2ตัว 3 ตัว แล้วก็3ตัวโตดบ่อยมากครับผม มื้อเช้านี้ผมลงคลิปเลขวิ่งเชียงรายไปครับพี่ต่ายส่งแนวทางมาให้ เลขวิ่งสายทหารครับ พี่ต่ายให้มา 9 เม็ดเดียวนะครับ 9 เม็ดเดียวครับ คลิปนี้เป็นเลขล็อกวงในครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะโทรหาพี่ต่ายครับ รับสายไหม จะรับสายไหม ติดต่อยากมากครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
จ้ะไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ <laughs> ที่นัดกันอ่ะพี่ต่ายตื่นมาเช้าเช้าวันนี้พี่ต่ายก็เลยเผลอหลับไปรอน้องมหัดจนหลับไปเลย
พี่ใช่พี่ต่ายพี่ต่ายส่งมาเมื่อกี้เนี่ยส่งมา9ตัวเองนะเบอร์โทรน่ะ
เหรอ
ใช่9ตัวเองโทรไปหาก็ไม่ติดไงเพราะผมก็เลยเติม1เข้าไปตัวหนึ่งเป็น119ครับ
อ๋ออ๋อเออมันกำลังสลึมสลืออยู่ ดักเพิ่งตื่นมาตั้งแต่ตี 3แล้วก็ พอตื่นมาอาบน้ำอาบอะไรเสร็จก็มานอน คิดหอยดูนั่นดูนี่ไปฟังพระสวดเลยเผลอหลับไปเฉยเลย
ครับผมพี่ต่าย
นัดกับน้องมหัดไว้9 โมงโอ้
ครับ
เออแบตก็เลยหมดก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นเครื่องนี้เนาะ
ครับผมได้ครับพี่ต่ายครับ
โอเคโอเควันนี้ก็จะเป็นเลขล็อกวงในนะคะ
ครับผมพี่ต่าย แล้วพี่ต่ายเมื่อเช้าส่งอะไรมาให้นะส่งเลขวิ่งหาทหารมาให้ใช่ไหมครับ
จ้ะ เลขวิ่งสายทหารค่ะ
อ๋อเห็นอยู่ครับผม9เม็ดเดียวใช่ไหมครับ
90 ล้าน90 ล้านเนาะ
อ๋อฟันที่90 ล้านนะครับพี่ต่าย
เลขวิ่งสายทหารฟันวิ่ง90 ล้าน
ครับผม
ของสายทหารเนาะนี่แล้วเลขโปรแกรมที่พี่ต่ายอ่ะพี่ต่ายเพิ่งซื้อโปรแกรมมาใช่ไหมงวดที่แล้วพี่ต่ายจับเล่นๆแล้วส่งให้น้องพหัสมันเข้าเฉยเลยนะเนี่ยน้องพหัส
ครับผม ครับผมเห็นอยู่ครับพี่ต่ายเห็นอยู่ครับ
ฟัน6ใช่ไหม6ออก61เฉยเลย
ครับผมใช่ครับ
งวดนี้ก็ส่งไปให้แล้วนะลุ้นดูลุ้นอยู่ลุ้นอยู่แต่ชอบมากเลยเลข
ครับผม
ลุ้นว่าโปรแกรมจะเข้าไหมถ้าโปรแกรมเข้านะโอ้ต่อไปก็จะรวยละ
ครับผมพี่ต่ายแล้วพี่ต่ายถามก่อนบ้านพี่ต่ายฝนตกไหมครับผม
ก็ เมื่อคืนตกนิดหน่อยค่ะแต่วันนี้ยังไม่ตกเลย โอ้โหแต่วันนี้ไม่ไหวตกแรงมากมีลมมีพายุด้วยไง
บ้านผม บ้านผมเมื่อวานตกหนักมากเลยอึ่งออก
เหรอคะเออเห็นมันไปภาคอีสานแล้วนะช่วงนี้ใช่ไหม
<laughs> ไปจับ ใช่ครับจับอึ่งเมื่อคืนนี้ครับผมไม่ใช่วันก่อนจับอึ่งได้เยอะอยู่นะเมื่อวันก่อนนะ
อืมกับบึงได้เยอะ
<laughs>
<laughs> ได้กินหนึ่งละสิ
ครับผมใช่ครับ
พี่ต่ายก็ไม่กล้ากินนะแต่ก็อยากกินอยู่นะเห็นเขาลงยูทูบอ่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่กล้ากินนะอร่อยเหรอ
อร่อย อร่อยพี่ต่ายต้มตัวที่มีไข่นะอร่อยมากครับผมอึ่งครับ
เหรอ
ใช่ครับ
น้องว่าทำอะไรกินอ่ะ
ต้มยำพี่ต่ายต้มยำครับ
ต้มยำโอ้โหไม่เห็นตัวมันลื่นๆไงมันไม่กล้ากินนะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แล้วก็ลวกน้ำก่อนพี่ต่ายลวกน้ำอุ่นก่อน
อ๋อ โหแล้วใครเป็นคนฆ่ามันน้องบาทเหรอ
ไม่ได้ฆ่าครับผมปล่อยลงน้ำเลยทีเดียวเลย
อ้าวปล่อยทั้งเป็นอ่ะนะ
<laughs> ใช่ใช่
ปา ปาดปาดปาดสงสารมันจังเลย ไม่กล้ากินเออเดี๋ยววันหลังจะลองกินดูเห็นเขามาขายตลาดนัดอยู่
ใช่ครับบ้านผมขายแพงพี่ต่ายนะช่วงนี้นะโลละสามโลละ
ร้อนโลกี่บาทกันโลกี่บาท
โลละ300พี่ต่าย
อืมแพงเนาะ
ครับผมใช่ครับ
แต่พี่ต่ายชอบกินไข่มดแดงแหละไข่มดแดงโลเท่าไหร่บ้านน้องมหัด
ไข่มดแดงเป็นกองพี่ต่ายกองละ100พี่ต่ายครับขายเป็นกองไง
อืม
กองละ 100ครับ
บ้านพี่ต่ายโลละ600เนี่ย
อ๋อครับผม
แพงแพงกินขีดสองขีดพอละให้มันหายอยาก
ครับผมใช่ครับ
น้ำแกงใส่ผักหวานแกงใส่ต้มยำปลาช่อนอะไรเงี้ย
ครับผม
โอเคเข้าเรื่องเดี๋ยว FC หิวกันอีก <laughs> คุยถึงเรื่องกิน
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเราไปลงรายการทำอาหารดีกว่า
ครับผม
จ้ะ เลขล็อกวงในนะคะเตรียมกระดาษปากกาจดนะคะ
ครับผมพี่ต่าย
เลขจะถูกใจใครไหมน้อ ฟันเม็ดเดียวเสียวบนโชโชโชนะคะเลขล็อกวงในฟันหนึ่งค่ะ
บน หนึ่งครับพี่ต่าย
จ้ะ190ค่ะ
190ครับ
191ค่ะ
191ครับ
ค่ะ192ค่ะ
192ครับ
เอาละสิเป็นตรงกับเลขพี่ต่ายเลยพี่ต่ายฟัน19เม็ดเดียวปัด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 
ใช่ครับพี่ต่ายแต่ว่างวดนี้19ดังมากนะพี่ต่ายนะตอนลอตเตอรี่ก็ไม่มีขายนะลอตเตอรี่ไม่มีขายเลยนะแถวบ้านนะ
อ้าวถ้าออกก็รวยกันละ <laughs> นี่ก็ตัดเล่นด้วยนะคะเนี่ย19
<laughs>
10 11 12
ครับ
90 91 92เนาะ
ครับผมพี่ต่าย
โอเค FC ช่องเราตัดกันเก่งแล้วเล่นหวยกันจนตัดเก่งเล่นเก่งละ
ครับผม
จ้ะต่อไปนะคะฟันเม็ดเดียวเสียวล่างโชโชโชจะมาไหมเนาะมันออกไปงวดที่แล้วล่ะ
ครับผม
ฟันล่างนะคะวิ่ง16ค่ะ16ล่าง16จ้ะ
ล่าง16ครับพี่ต่าย
จ้ะจะมาไหมงวดที่แล้วออกบนงวดนี้อาจจะมาออกล่างก็ได้
ครับผมไม่แน่พี่ต่ายออกได้ครับทุกตัวออกได้ครับ
ใช่ทุกตัวออกได้เนาะเราไม่สามารถรู้ว่าเลขจะออกอะไรหรอก ขึ้นอยู่กับกองสลากเท่านั้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าผมเห็นอะไรนะที่เขาลงทางเฟซที่ว่าวันแรกนาขวัญพี่ต่ายที่ว่ามีโคกินน้ำกินอะไรนะกินเหล้ากินอะไรนะ
อืม
แล้วก็ นายหลวงร10ก็เสด็จมาใช่ไหมล่ะ
อืมอืมอืม
ที่เป็นรถเนี่ย28795ครับผม
อ๋อ เป็น
สอง
รถของพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ28795ครับผม
อืมเหรอ
ใช่ครับ
แต่287ก็สวยนะ
ครับผม
บนนะถามว่าบนมันก็ อีกสูตรหนึ่งก็ได้สองเหมือนกันแหละแต่ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอย่างสูตรที่พี่ต่ายส่งไปให้น้องพหัสเมื่อกี้อะรัฐบาลอะที่มันเข้าวิ่งบนตัวเดียวทุกงวดเลยอะ
ครับผม ครับ
วันนี้มันได้7เห็นปะ
ครับผมพี่ต่ายเห็นอยู่ครับ
เออ ก็เป็นแค่แนวทาง พูดถึงทุกสูตรทุกเซียนอ่ะมันก็เป็นแค่แนวทางเนาะบางทีอย่าง FC เขาเห็นว่างวดนี้ชุดนี้เข้าเขาก็จะต้องเอางวดเขาก็จะต้องเอาชุดนี้อีกบางทีมันก็ไม่เข้าหรอกชุดเดิมอ่ะมันก็จะแบบ มันเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะตัวเลขกันเนาะ
ครับผมใช่พี่ต่าย
อืมบางทีชุดที่มันเคยเข้ามันก็ไม่เข้าอะไรเงี้ยเหมือนเลขวิ่งล่างพี่ต่ายชุดนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ค่อยเข้าแล้วตอนนี้มันก็เลยแบบลองเปลี่ยนสูตรดูละก็ลองดูว่าจะเข้าไหมอ่ะแหละ
ครับผมแต่ว่างวดนี้ดังมากนะ19นี่หาซื้อไม่ได้บ้านผมลอตเตอรี่ไม่มีขายเลยนะ
จ้ะ ว่าโอ้ยสาธุขอให้ออกทีเถอะ
ใช่ใช่ ดังมากออกหรือเปล่าไม่รู้นะดังมากเลย
มัน จ้ะ ก็พี่ต่ายยังไม่รู้เลยว่าเป็นเลขดังอ่ะ
ครับผม
เพิ่งมารู้จากน้องพหัสนี่แหละ
ดังดังทั่วไทยนะผมว่านะ19ดังทั่วไทยผมว่านะสังเกตดูนะ
ดังไหมเนี่ย มันเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้อะเนาะมันถึงดัง
ไม่รู้เหมือนกันครับผมพี่ต่าย
ขอให้ออกขอให้มาขอให้ปังค่ะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
บางคนก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเยอะละ
ครับผม
จ้ะก็ตามนี้เนาะ ก็ขอให้
ครับผม
FC ที่ติดตามน้องพหัสกับพี่ต่ายหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เลขวิ่งสายโจรเจอกัน10 โมงนะคะ
ครับผมได้ครับพี่ต่ายครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมจะโทรคุยกับพี่ต่ายอ๋อลับแลครับผม เลขล็อกวงในมาแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอฝั่งนี้ดีขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า ขึ้นหน้าจอให้นะครับผม บนครับฟันที่1ครับ เลขล็อกวงในครับ190ครับ191ครับ192ครับผมเนาะให้ FC ทางช่องครับผมตัดเล่น2ตัวด้วยนะครับ190 191 192ครับ ล่างครับ ให้มาครับ16เม็ดเดียวครับ16เม็ดเดียวครับเลขล็อกวงในครับผมเนาะ งวดที่แล้วออก16บนหรือว่างวดนี้จะออก16ล่างครับ <laughs> ตามนี้ครับผมเนาะ วันนี้วันพระครับผมมื้อเช้านี้ตื่นแต่เช้าครับผมเนาะไปใส่บาตรไป วัดมาครับผมก็เลยมื้อนี้ครับตอนนี้เดินทางมาวัดปู่40ครับ นำรายชื่อ FC ทางช่องฝากรายชื่อมาเปิดดวงกับปู่มื้อนี้ก็15แล้วจะนำรายชื่อมาให้ปู่40เปิดดวงให้ FC ทางช่องที่ฝากรายชื่อผมมาครับผมเนาะ แต่ว่าถ้าใครจะฝากมาตอนนี้ ไม่รับนะครับรองวดหน้านะครับเพราะว่าวันนี้15แล้วพรุ่งนี้16ครับผม พรุ่งนี้16ครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาตามเลขปู่ 40 ต่อจากคลิปนี้ให้ FC ทางช่องครับ โค้งสุดท้ายงวดที่แล้วครับ ปู่ 40 ให้มาครับ 116 ครับ แล้วก็ 16 บนครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับผมเนาะ